โดนครับปลาอะไรของใหญ่ครับนะของใหญ่ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ มาพบกันเหมือนเคย กับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาซ้ำหมายเดิมนะครับมาซ้ำหมายที่ได้ยี่สกไปวันนั้นนะครับยี่สกเล็ก ได้ลูกมันไปนะครับวันนี้ก็เลยกะว่าจะมาตามหาแม่มันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแม่มันจะมาตามหาลูกมันหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะตกในระยะ สี่จุดห้า เหมือนเดิมนะครับเป็นไม้ตายสองตะขอนะครับ ก็จะมีตัวเข้ามากินไหมจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็มาติดตามชมกันนะครับ วันนี้ก็ ใช้เหยื่อตัวเดิมนะสูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับกินทุกปลา ตอนนี้ก็พร้อมแล้วไปติดตามชมกันเลยครับ โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับแต่โดนแล้ว ยังไม่เห็นตัวครับยังไม่เห็นตัว ดูครับดูนะครับปลาอะไรครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยไข่สวยว่ะ โอ้โห ตะโกกครับนะตะโกกโอ้โหเป็นตะโกกครับตัวแรก โอเคครับตะโกกมาแล้วครับ นี่ครับนะ ตะโกกครับตะโกก ไอ้สี่ขีดครับตะโกกตัวนี้ สวยเลยตะโกกสี่ขีดครับตะโกก ตะโกก แต้มแรกไม่ได้ถ่ายนะครับแต้มแรก แต้มแรกถ่ายไม่ทันนะครับแต้มแรกกินเลย ไปครับนะไปครับไปครับ โดนครับปลาอะไรของใหญ่ครับนะของใหญ่ครับ ใหญ่แน่นอนตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ของใหญ่เลยครับของใหญ่ ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรครับเดี๋ยวยกไว้ก่อน โอ้โหมาแล้วครับ สวยงามนะครับนะเดี๋ยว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  โอ้โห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 งัดครับครับหลุดเป้าครับหลุดเป้าครับของใหญ่ ของใหญ่จริงๆของใหญ่ของใหญ่โอ้ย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  เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ โอ้โหดุกใหญ่ครับนะมาแล้วโอ้ย โอ้ยล้มล้มเลยครับโอ้ยโอ้ย ของใหญ่ครับนะของใหญ่ ล้มก็บางโอ้ยโอ้ยโอ้ย ของใหญ่ครับของใหญ่ ของใหญ่จริงๆครับของใหญ่ โอ้ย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  โอ้โหของใหญ่ครับของใหญ่ โอ้โห ของใหญ่ของใหญ่ โอ้โหลูกใหญ่ครับนะ โอ้โหคนใหญ่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอ้โหของใหญ่เลยนะของใหญ่ โอ้ยของใหญ่ของใหญ่ โอ้ย เจอของใหญ่ ล่มล่มพังหมดเลย โอ้ยของใหญ่ครับของน้าของใหญ่ของใหญ่ โอ้ยเฮ้ย ปลาดุกครับอันตรายครับ โอ้โหอันตรายจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูเฉยๆครับ นี่ครับยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ตัดเงี้ยงครับยังใหญ่เลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวปลดอาวุธกันครับปลดอาวุธก่อน อันตรายครับ นี่ครับปลดอาวุธก่อน ไม่ไหวไม่ไหวอันตราย อือปลดปลดอาวุธกันครับนะอาวุธครับ ไม่ไหวครับใหญ่จัด เสียวเลย อือหืออือหือ อือครับสองข้างครับอาวุธครับ ตอนนี้จับได้แล้วครับโอ้โห ไม่เล็กครับไม่เล็ก โอ้โห นี่ฮัลโหลขวาครับนะ โอ้ กำไม่มิดเลยครับ โอ้โห นี่ครับโลขวาครับนะโลขวา โอ้ ใหญ่จริงๆครับใหญ่ตรงนี้ มือกำไม่มิดนะครับดูนะครับ ดูโอ้ยโอ้ย โอ้โหดีนะครับปลดอาวุธแล้วครับ ถ้าไม่ปลดนี่ยุ่งเลยนะครับนี่ กำไม่มิดนะครับดูนะครับโอ้โห โอ้ดูครับดู โอ้โหโคตรใหญ่ครับนะไอ้ดุกเป็นไปได้ยังไงมาจากไหนเนี่ย เหลืองต่อยเลย โอ้โหสุดยอด อืมปลาอะไรมาถอนแบบนี้วะ ถอนไม่โดน ไปแล้วโอ้ยังครับยังครับโอ้ดึงตรงนี้ขยงแน่เลย ไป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  ไป ดึงหลายจังหวะครับนะ อืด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  ถอนครับโอ้โหไม่น่าจะใช่สัตว์ใหญ่มีถอนด้วย ไม่โดนอีกแล้วนะหลายทีแล้วไม่รู้ปลาอะไร เอ้ย ไม่ทันอีกแล้วนะเฮ้ยปลากระเป้าแน่เลย น่าจะเป็นปักเป้าไอ้ห่ากินแบบนี้ใช่ละ อืม ไอ้ลูกใหญ่ไหมครับนายลูกใหญ่ลูกไซโลโอ้ยใหญ่มากโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยตัวนี้โอ้ย โอ้ย ใหญ่จริงนะใหญ่จริงโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยดูมันสู้ดูมันสู้ โอ้โห โอ้ โอ้โห เหมือนเดิมครับเหลืองต่อยเลย โอ้โหยังใหญ่นะยังใหญ่ เอายังไงดี <laughs> ลุกก็ยังลุกไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาหนาเขามาช่วยตักแล้ว ระวังระวังนะเดี๋ยวมันงัดให้นั่งแล้วเดี๋ยวมันงัดให้โอ้ย เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวกันนะครับเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง มันยังไม่ยอม <laughs> มันดื้อมันดื้อ โอ้โหโอ้ย งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้วโอ้โหมันไม่ยอมครับไม่ยอม เอาโอ้ยหลุดออกอีก เดี๋ยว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  โอ้โหใหญ่จริงๆตัวนี้ อึ๊บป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 ึ๊บโอ้ย โอ้ยปวดแขนเลยอะ ระวังแล้วครับโอ้โหขอบคุณมากเลยโอ้โห ดีละพอดี มาช่วยพอดีเลย <laughs> ไปจริงๆเออใหญ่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  โอ้โหอ้วนจริงๆโอ้
ปึ๊กเลย รู้เรื่องเลย
ไอ้ดึงคันไอ้ดึงคันดึงถอยหลังมาหน่อยฮะโอ้โหขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดอาวุธมันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวปลดอาวุธก่อน ตัวที่สองแล้วเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลดอาวุธนะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น คลิปก็อยากได้ปลาก็กิน อืม
สองไอ้นี่เลยมั้งสองตาเลยเปล่า
สงสัย ทุกทีเลยปลาดุกถ้ากินมันกินสองตาเนาะ
ดูดเข้าไปหมดอ่ะปลามันใหญ่
อืม อืมอืม เมื่อกี้ก็สองตาเด็ดคาปากไปอันนึง อันนี้เหมือนเดิมอีก อืม หมดอาวุธแล้วครับนะหนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้วครับ หมดอาวุธหน่อยอาวุธหน่อยอันตราย อืม นี่ฮะปลดอีกแล้วสอง
ของมีมีคมเลย
โอ้โหแต่ละตัวกำไม่มิดอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับไม่ได้เลยอ่ะโอ้ย ดูดูดู โอ้ยโอ้ย ดูโอ้โห โอ้โหแต่ละตัว มันมาจากไหน โอ้โหสองแต้มแล้วนะ นี่ครับ โหยดุกงามๆเลย สุดๆกำไม่มิดครับนี่ครับ แต่ละตัว แบกไว้ลำบากเปล่า จริงๆเดี๋ยวด้วยแต่ละตัว
ไซส์ไซส์เดียวกันเลยอ่ะ
เนาะ โอ้โหแย่
หนับ อันแว่นแว่นแว่นแล้วก็
มาดูนะดู โอ้โหสองตัวครับดู สองโลกว่า โดนครับนะโดนแล้ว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 ครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้โหสวยๆเลยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหไอ้ดุกอีกครับไอ้ดุกไอ้ดุกโอ้ยไอ้ดุก โหนี่ดุกมาเยอะจัง โอ้โห เนี่ยเนี่ย ไอ้ดุกอีกแล้วโอ้ย นะนะมาดู ไอ้ดุกอีกแล้วไอ้ดุกอีกแล้ว โอ้โห ไอ้ดุกแล้วครับไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก ไอ้ดุกตัวที่สามแล้ว <laughs> นี่ครับตัวที่สามนะไอ้ดุกอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปลดอาวุธกันครับปลดอาวุธก่อน เนี่ย ปลดอาวุธก่อน นี่ครับปลดอาวุธอีกแล้ว ไม่ไหว อุ้ยหลุดพอดีครับ นี่ฮะปลดอาวุธ ขาดหรือหลุดครับ หลุดมั้งฮะหลุดพอดีไหม หลุดไหมฮะหลุดหรือเออหลุดพอดีครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับยาวๆครับนะสุดยอดเลยนี่ เหลืองนะครับ ตัวนี้โอเคอยู่ นี่ฮะ ตัวนี้กำมิดๆอยู่ครับนี่ ตัวที่สามแล้วครับนะไอ้ดุกสุดยอดเลย โอ้โห วันนี้มาตามหาแม่ยี่สกนะครับมาเจอไอ้ดุกแทนนะครับไอ้ดุกเข้าดีครับโอ้โหนะสุดยอดเลยสามตัวแล้วครับ สามตัวเกือบสามโลมั้งครับโอ้โหสวยๆมีแต่ตัวใหญ่ๆครับโอเคเลยครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลงไปเลยนะลงไปแล้วโอ้ยอยู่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  อยู่ครับอยู่ สวยเลยสวยเลย เอาเลยครับ โอ้ยดุกอีกแล้วไอ้ดุกอีกแล้วไอ้ดุกอีกแล้วโอ้โหดินเลยครับไอ้ดุกอีกแล้วนะ โหนี่ไอ้ดุกมาเยอะเลยครับ ไอ้ดุกไอ้ดุก โอ้โหสวยครับนี่ อือหือ แจ๋วเลยแจ๋วเลยมาอีกตัวแล้วไอ้ดุก โอ้ยโอ้ยไอ้ดุกโอ้โหตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแต่โดนครับนะ มันแจ๋มเลย สวยสวยสวย โอ้ย ไอ้ดุกไอ้ดุกมาอีกแล้ว มาแล้วนะแต้มที่สี่ครับไอ้ดุกสี่แต้มแล้วครับโอ้โห โอ้ย นี่ครับโอ้โหมาอีกแล้วตัวใหญ่ๆสวยเลย โอ้โหนี่อีกตัวครับ ไอ้ดุกครับเกินครับนะนี่ ปลาดุกมาจากไหนไม่รู้นะครับเยอะจังเลย โอ้โหงามๆเลยวันนี้ โอเค น้ำแรงครับ นี่ฮะแรงนานๆก็ขี้กระเตอะลอยมาติดนะครับติดเพียบเลย อืม เออไปครับโดนโอ้โหไม่โดนครับนะ โอ้โหปลาอะไรครับดึงอย่างไวเลยสวยๆโอ้โหน้ำหนักสะดุดเลยนะเสียดาย โอ้ยเสียดายเสียดาย ที่เกี่ยวเหยื่อของผมนะครับ ถ้าเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์ใหม่ๆนิ่มๆดีนะครับเนี่ยพับนิดก็ดีนะครับ เนี่ยเกี่ยวนี้ฮะทะลุจิ้มปึ๊ก ถ้าเป็นขนมปังขนมปังแห้งๆนะครับมันจะเกี่ยวไม่ค่อยได้นะมันจะขาดนะครับ มันจะร่วนนะเนี่ยแค่นี้เองครับ ก็ตามด้วยนวดนิ่มครับ นุ่มๆหยุ่นๆพอดีพอดีนะครับนี่ครับ ห่อเข้าไปเหมือนเดิมครับหมุนๆตูด กดหน้าลงมาหน่อย เนี่ยโอเคสวยงาม เป็นจีบเลยครับนวดนิ่มจับจีบ เหมือนกันนะครับนี่ครับ ขอบก็เหมือนกันนะครับขอบ เนี่ยเกี่ยวอย่างนี้ครับ ทีเดียวก็ได้นะครับสองทีก็ได้ทะลุก็ได้ครับแต่ผมจะทะลุนะครับนี่ นี่ครับจะออกลักษณะนี้ครับ แจ๋วเลยฮะ กดตัวนิดก็ดีครับถ้ายิ่งกดตัวก็ยิ่งอยู่ นี่ครับเหมือนเหมือนเดิมครับ เอาเอานวดนี่มาจับจีบเลยก็ได้นะครับนะเนี่ยดันเข้าหากันก็โอเคแล้วครับนี่ครับ สวยงาม น้ำแรงการเกี่ยวเหยื่อก็สำคัญนะครับนะนะ หัวใจเลยครับถ้าเหยื่อไม่มีติดอยู่ที่เบ็ดนะครับปลาก็ไม่กินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำไหลนะครับ อาจจะแรงมากหรือไม่แรงมากนะเกี่ยวเกี่ยวชิ้นดีกว่าครับ หลุดออกไปยังไงก็ยังมีชิ้นเหลือนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่เกี่ยวชิ้นนะฮะ เรานวดนิ่มถ้าละลายออกไปนะครับพอถึงก้อนเล็กๆมันก็จะละลายหลุดหลุดออกไปเลยนะครับมันก็ไม่มีเหยื่อเหลือนะครับ ถ้าแบบนี้ละลายหลุดไปยังไงก็ยังมีเหลือนะฮะ มีเหลือแน่นอนครับขนมปังเนี่ย เบ็ดเบ็ดอยู่แน่นอนก็ยังมีโอกาสโดนนะครับ นี่ครับหัวใจสำคัญเลยครับน้ำไหลนะครับ เกี่ยวเหยื่อเกี่ยวเหยื่อก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงครับ ถ้าเหยื่อ ติดเบ็ดอยู่ก็มีโอกาสโดนนะครับถ้าเหยื่อไม่มีในเบ็ดก็โอกาสโดนตัวยากครับ ถ้าน้ำไม่ไหลไม่แรงก็ไม่เท่าไหร่นะครับกรณีน้ำไหลแรงๆหรือจะเบาจะแรงแล้วแต่นะครับถ้าติดติ้งไปก็ดีนะครับถ้าน้ำไหล นี่ครับยังไงก็ไม่หลุดนะครับอย่างเงี้ยครับ ไม่หลุดแน่นอนชิ้นเล็กๆนี้ครับ เกี่ยวได้หลายแบบนะครับนะไม่จำกัดนะครับ ครับชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ครับเกี่ยวเกี่ยวทีเดียวก็ได้นะครับทะลุเลย ปึ๊กนี่ครับแค่นี้ก็พอครับ เหมือนเดิมครับหุ้ม ผมชอบเอา เอาลวดนี่มาจับเป็นจีบๆนะครับตูดแหลมๆนะ นี่ครับ นี่คือสไตล์เลยครับ <coughs> นี่ครับเหมือนกันครับชิ้นเล็กๆครับ นี่ครับทะลุเลย นี่ครับ เป็นแหลมๆเลย ไปกาดำ มาดูปลารวมมานี้กันครับนะนะปลารวมมานี้กันครับ โอ้ติดไม้ไม่ใช่มาขาดหรอกครับยุ่งเลยนะครับ โอ้ออกครับออกครับโอ้โหติดไม้ครับนั่นครับติดไม้ โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โหเหลืองต่อยครับดุก หมดเวลาแล้วครับนะนะห้าโมงแล้วครับ สรุปวันนี้ก็ มาตามหายี่สกใหญ่ปลาเป้าหมายไม่เจอนะครับ วันนั้นได้ลูกมันไปตัวหนึ่งวันนี้ก็นึกว่าแม่มันจะมานะครับแม่มันก็ไม่มานะครับ กลายเป็นปลาดุกใหญ่เข้ามาแทนนะครับ วันนี้ปลาดุกกินดีนะครับปลาหนังเข้าดี ตะโกกก็ได้นะครับได้ตะโกกตัวหนึ่งฮะแต้มแรกเลย โดยรวมๆแล้วเป็นปลาหนังนะครับเข้ากินดีวันนี้ ผลงานวันนี้ก็พอได้งัดได้วัดครับสนุกสนุกกันไป ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ หมายสวยๆนะครับนะ น้ำลงเยอะครับ หมดเวลาแล้วครับ